ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คะแนนเปลี่ยนมาเป็น ห้าสิบหกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ล่าสุดครับทุกคนเรียกได้ว่าวันนี้เดินทางมาเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการประกาศผลรางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับ วันนี้ครับยังมีเวลานะครับสำหรับคนที่ไม่ได้โหวตครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยคะแนนพุ่งมาอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดแปดสาม ครับทุกคน เรียกได้ว่าคะแนนของน้องเนี่ยโอ้โห สร้างปรากฏการณ์สร้างประวัติศาสตร์อีกแล้วนะครับ คะแนนพุ่งทิ้งห่างสุดๆครับ วันนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหวตนะครับทุกคนวันนี้เขาปิดรับการโหวตเนี่ยเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของวันนี้ครับ เราจะได้รู้แล้วนะครับว่าใครจะเป็นคนที่ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับอันดับสองนะครับคะแนนตามมาติดๆนะครับน้องไรอันครับ ยี่สิบสามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ น้องนุ่นดำดงเนี่ยอยู่ที่ สิบแปดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับน้องซีแกรมครับตามมาติดๆเลย สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็น้องรีโออาทิตย์นะครับอยู่ที่ หกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ น้องนุกธนดลนะครับอยู่ที่ สามจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็มีทางด้านคุณเพชรคทาวุฒินะครับอยู่ที่ สองจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้องแอมชนทิชานะครับอยู่ที่ สองจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คุณแบงค์สอนรามน้ำเพชรอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็น้องนันอนันต์นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับโอ้โหคะแนนทั้งสิบอันดับนะครับก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ แต่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยังอยู่เหรียญทองนะครับซึ่งโอ้โหแน่นอนมากลูกสาวนะครับคะแนนคือทิ้งห่างและไม่ใช่ทิ้งห่างธรรมดานะครับทิ้งห่างแบบเกินครึ่งกันเลยทีเดียวนะครับนะอ่ะทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับก็ได้มีการเขียนข้อความเอาไว้นะครับบอกว่าอัปเดตคะแนนกิจกรรมวันสุดท้ายปิดรับคะแนนโหวตวันนี้นะครับจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาจุดห้าสิบเก้านาทีนะครับเรียกได้ว่าขวัญใจเน็ตเวิร์กเนี่ยใครจะได้รับรางวัลนี้ครับโดยท่านสามารถร่วมสนุกนะครับกับศิลปินที่คุณชื่นชอบให้เป็นขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับจากการใช้คะแนนสะสมโดยการเข้าไปฟังคนลูกทุ่งเน็ตเวิร์กในแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับทุกคนก็โอ้โหถือว่ายินดีกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไว้รอเลยนะเรียกได้ว่ามาแรงสุดๆครับนะแล้วก็ต้องบอกว่านะครับเมื่อวานนี้เนี่ยคะแนนน้องเนี่ยยังอยู่ที่ สี่สิบสามเนาะทุกคนเมื่อวานนี้คะแนนอุ๋งอิ๋งอยู่ที่ สี่สิบสาม นะ นะครับแล้วก็วันนี้คือพุ่งมาแรงมากและตอนนี้เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย ก็ยังขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งนะครับของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วยเป็นเน็ตเวิร์กเพลงฮิตติดชาร์ตนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ขอแสดงความดีใจด้วยกันแล้วกันนะครับกับรางวัลนี้ครับทุกคนเมื่อวานนี้นะคุณเพชรคทาวุฒินะครับก็ได้มีการมาอาขอนะครับให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยช่วยกันโหวตด้วยเดี๋ยวทุกคนคะแนนเขาก็พุ่งขึ้นมาแรงเหมือนกันนะครับก็คือมีการอัดคลิปวิดีโอนะครับช่วยกันโหวตนั่นเองครับทุกคนเมื่อวานเนี้ยเมื่อวานนี้นะทุกคนคะแนนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยของน้องยังอยู่ที่อ่าสามสิบเก้านะสามสิบเก้าจุดกว่าๆ นะครับ แต่วันนี้คือแบบพุ่งมาแบบโอ้โหเยอะมาก อ๋อเมื่อวานนี้ สี่สิบสามจุดเจ็ดหก นะครับ แล้วก็วันนี้พุ่งมา ห้าสิบหก โอ้โห เห็นไหมครับทุกคน อุ้มอิมก็ต้องกระตุ้นนะครับ ให้แฟนๆเนี่ยเข้าไปช่วยกันโหวตกันนะครับทุกคน เพราะว่าหนึ่งเลยถ้ากระแสมันเงียบไปทุกคนก็อาจจะแบบหยุดโหวตใช่ไหมครับ เมื่อวานนี้อุ้มอิมก็เลยได้มีการอ่ะทำข่าวขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง โดยการที่แบบว่านะให้ทุกคนตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตัว เรียกได้ว่าเมื่อวานนี้โอ้โหจาก สี่สิบสามจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้พุ่งมาเยอะมากๆ แล้วก็ไรอันก็พุ่งนะ ไรอันเมื่อวานนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ นะครับ เมื่อวานนี้ไรอันอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ นะครับ ในส่วนของวันล่าสุดเขาขึ้นมา ยี่สิบสาม เลยนะ แต่นุ่นดำดงเนี่ยยังนิ่งๆนะครับ ยังนิ่งๆอยู่นะครับทุกคน เพราะว่าเหมือนกับทางแฟนดอมเขาก็เหมือนกับไม่ค่อยได้ได้ได้มาอ่าแชร์อะไรมากมาย แต่ว่าก็มีถามนะ มีมาถามอุ้มอิ้มข่าวกระแสหลายท่านเลยในในแวดวงการหมอลำ ยกตัวอย่างเลยอย่างน้องซีแกรมเนี่ย น้องซีแกรมก็คะแนนเพิ่มนะ น้องซีแกรมเนี่ยเกือบแซงนุ่นได้เลยนะนะครับ เกือบเข้ามาอยู่เหรียญทองแดงเลยนะ เพราะว่า เอฟ ซี เขาแชทมาถามอุ้มอิ้มเยอะในแฟนเพจนะครับ แล้วก็ของน้องนุ่นเนี่ยก็มีมาเข้ามาถามบ้างเหมือนกัน แต่ซีแกรมเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่าอุ้มอิ้มทำข่าวทุกวงในในแฟนเพจนะครับ คนก็เลยทักมาถามกันเยอะเลยนะครับ เหมือนกับโหวตไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ อ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคน แล้วก็วันนี้เนี่ยถือว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โห มาแรงมาก แรงชนิดที่แบบว่านะ เกินคาดเกินแบบเกินทุกคนไปเลยอ่ะ คือพุ่งมากครับทุกคน อุ๋งอิ๋งคือเป็นหมอลำนะ เป็นหมอลำแต่ว่าฟาดวงการลูกทุ่งได้แบบจึ้งมากนะทุกคนต้องบอกแบบนี้เลย จึ้งสุดๆนะครับ แล้วก็ต้องขอชื่นชมเนาะในในในพลังครับของ เอฟ ซี แฟนคลับ หรือว่า เอฟ ซี พลังเงียบ ที่ต้องบอกว่ายังเนืองแน่น แล้วก็ยังเหนียวแน่นสุดๆนะครับ แล้วก็ทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนี่ยเขาก็ยังเขียนข่าวตลอดนะ บอกดุเดือดแรงมากนะครับ ไรอันแทนที่นุ่นดำดงต้านด้านอุ๋งอิ๋งยึดเก้าอี้อันดับหนึ่งนะครับ คะแนนไม่มีตกเลยจริงๆครับ แฟนๆคือแชร์ตลอดเวลาครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะ อย่างเมื่อวานเนี่ยอุ้มอิมก็ได้มีการทำข่าวไป โอ้โห คนเข้ามาดูกันเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆนะสำหรับการทำข่าวของอุ้มอิม แล้วทุกคนก็คือเข้ามาถามในเรื่องของการโหวตเนี่ยเยอะเลยนะครับ เยอะเลยทีเดียว แล้วก็ต้องขอบคุณพ่อๆแม่ๆเนาะที่ทำเพื่อน้องจริงๆอ่ะนะครับ ที่ทำเพื่อน้องจริงๆอ่ะนะครับทุกคนนะนะครับ ทุกคนคือแบบทำเพื่อน้องจริงๆอ่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบเราดีใจแทนน้องนะ อุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ว่าน้องจะได้รับรางวัลไหนอ่ะ เราดีใจหมดนะทุกคน ยกตัวอย่างเลยอย่างขวัญใจมหาชนเนาะ พ่อพ่อแม่แม่เนี่ยลุ้นกันแบบทั่วประเทศ ลุ้นกันทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะครับ วันนั้นคือทุกคนแบบอัดคลิปวิดีโอแบบเฮกันเยอะมากๆเนาะ อัดคลิปวิดีโอแบบเฮกันเยอะมากนะครับ อืม นะครับเนาะ นะครับ ก็โอ้โห นะครับปังมากจริงๆนะครับแล้วก็อ่าอุ้มอิ่มนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วส่วนใครที่ยังไม่ได้โหวตนะครับก็เข้าไปโหวตกันได้เลยนะครับทุกคนเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยถ้าถ้าช่วยร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยคะแนนอุ๋งอิ๋งอาจจะพุ่งไปที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ถ้านับเป็นคะแนนเนี่ยน่าจะหลายแสนแล้วนะของอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับทุกคนนะหลายแสนแล้วแล้วก็ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กก็เพิ่งอัปเดตล่าสุดกันเลยทีเดียวนะครับนะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวถ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับท่านไหนนะฮะที่ยังโหวตไม่เป็นนะครับก็อาจทักมาทาง Facebook อุ้มอิ่มได้เลยนะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับอ่ะทักมาได้เลยเด้อนะครับเนาะเดี๋ยวอุ้มอิ่มก็จะให้คอนแทคไปนะครับสำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรยังอ่ายังยังโหวตไม่เป็นนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฝากทุกคนดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับก็ฝากทุกคนดูแลตัวเองดีๆด้วยนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับอุ้มอิมก็เมื่อวานนี้ใช้เสียงเยอะมากนะครับเพราะว่าเราถ่ายงานรีวิวต่อด้วยคือแบบโอ้โหเสียงก็เริ่มจะหายไปเหมือนกันวันนี้ก็เอาแค่หน้าก่อนแล้วกันเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อกระจายนะครับให้ทุกคนนะครับได้ไปโหวตกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ